ป๊อกมาร์กี้จำใจส่งสมคิดไปอยู่ที่อื่นหลังแสดงพฤติกรรมไม่น่ารักใส่ลูกๆจนเริ่มกลัว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปชวนน้ำตาไหลหลังป๊อกภัสสรกรสามีสุดที่รักของมาร์กี้ราศรีได้ออกมาเผยคลิปนาทีจำใจต้องส่งน้องสมคิดไปอยู่โรงเรียนประจำเพื่อฝึกพฤติกรรมใหม่หลังน้องสมคิดมีนิสัยเปลี่ยนไปโดยป๊อกเผยเรื่องราวนี้ว่าบ้านเราเรียกว่าวิกฤตแล้วขณะที่สมคิดเห่าหนักมากมาร์กี้บอกว่าเมื่อก่อนสมคิดไม่เคยเห่าเลยเป็นเด็กดีดูทีวีก็มานั่งด้วยเมื่อก่อนอยู่กันแค่ป๊อกมาร์กี้สมคิดจนลูกคลอดป๊อกยอมรับว่ากังวลว่าที่บ้านมีคนเยอะขึ้นสมคิดจะโอเคไหมทำทุกวิถีทางตั้งแต่วันแรกเอาทารกไปให้เขาเลียเขาดมตอนแรกดีมากแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อลูกเริ่มเดินได้น้องเดินเล่นน้องปั่นจักรยานทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือสมคิดเห่าตลอดมาร์กี้เล่าบ้างว่าน้องปั่นจักรยานกัดล้อน้องเล่นของเล่นในคอกก็เห่าน้องจนมีก้าบอกว่าไม่หยิบบอลให้สมคิดแล้วด้านป๊อกบอกอีกว่านิสัยไม่ดีมาเรื่อยทุกวันหนักขึ้นเรื่อยๆเราตัดสินใจแล้วเราจะทดลองส่งไปโรงเรียนประจำเป็นเวลาสองเดือนระหว่างนั้นเราต้องไปหาเขาทุกอาทิตย์เริ่มฝึกสมคิดอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งวัน ป๊อกและมาร์กี้คุยกับสมคิดที่กำลังอ้อนว่าอ้อนตอนนี้ไม่ทันแล้วสมคิดไม่เหมือนเดิมต้องไปดัดนิสัยจะได้มีระเบียบวินัยควบคุมอารมณ์ได้ดีมากขึ้นไม่ต้องถึงขั้นเป็นหมากู้ระเบิดนะลูกแค่เป็นหมาที่ดีก็พอน้องมีก้ามีย่าลาพี่สมคิดก่อนป๊อกจะขับรถไปส่งสมคิดยอมรับรู้สึกแย่รู้สึกเศร้าเวลาผมมีความสุขกับลูกๆเขาจะมาขัดขวางไม่รู้จะทำยังไงนั่นก็ลูกเราเวลาลูกเราทำผิดเราจะตีลูกเขาก็ไม่ให้ทำนะงงไปหมดว่าจะเอายังไงแน่ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ